อย่าทำหกข้อนี้ ถ้าคุณไม่อยากลำบาก เดือดเนื้อร้อนใจทีหลังนะครับ ข้อหนึ่ง อย่าทำตัวติดหรูครับ ถ้าตอนนี้เนี่ยยังลำบาก คือพูดง่ายๆคืออย่าใช้ชีวิตเกินกว่าฐานะ ใช้ชีวิตให้สมกับฐานะครับ แล้วมันจะไม่เดือดร้อน มีเท่าไหร่ ใช้เท่านั้น จะไม่เดือดร้อนเลย ข้อสอง อย่าไปยุ่งเรื่องของใคร ถ้าเขาไม่ได้ร้องขอ คือเอาความหวังดี ไปให้กับคนที่เขาไม่ต้องการ ถ้าเราช่วยคนที่เขาพร้อมจะเรียนรู้ เขาจะซาบซึ้งใจ แต่ถ้าไปช่วยคนที่เขาไม่พร้อม เขาจะเกลียดเรา ข้อสาม อย่าให้ใครยืมเงินง่ายๆ เพราะเวลาทวงเนี่ย มันยากเสมอ ข้อสี่ อย่าไปตัดสินหรือคิดแทนใคร ถ้าไม่ได้อยู่ในจุดที่เขาเป็นครับ ข้อห้า อย่าให้ใครยืมของหรือยืมรถโดยเด็ดขาด สุดท้ายต้องมาเดือดร้อนทีหลัง ข้อหก อย่าไปค้ำประกันให้ใคร เพราะสุดท้ายจะมาเดือดร้อนทีหลัง เมื่อคนกู้ไม่ส่ง คนค้ำประกันจะเดือดร้อน อันนี้เดือดร้อนมานักต่อนักแล้ว และนี่คือหกข้อที่อย่าทำ ถ้าไม่อยากเดือดร้อน หรือลำบากใจในภายหลัง